ก็ พรุ่งนี้นะครับ พี่อนันตชัยผม นักมวยกระดูกเหล็ก จะมีการเปิดบิ๊กเซอร์ไพรส์นะครับที่ สนามบินน้ำที่ปปช.เวลา 10 นาฬิกา นะครับ ก็ต้องเรียนนะครับว่า 10 โมงพรุ่งนี้ พี่อนันตชัยจะเปิดบิ๊กเซอร์ไพรส์ขนาดไหน นะ สำหรับผมแล้วนะครับ มันก็หนีไม่พ้นเรื่องวงการตำรวจนะ เป็นธรรมชาติที่ เมื่อวานนี้ก็พอทราบว่าพี่อนันตชัยนะ ไปพบกับ อดีตนักการเมืองนะครับ ผู้ใหญ่ นะของพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง นะครับ แล้วก็ พรุ่งนี้ผมก็เชื่อว่า ได้รับการประสานงานจากนักการเมืองนะครับอดีตนักการเมืองนะที่อยู่ในวงการตำรวจมาก่อนนะครับให้มาเปิดนะบิ๊กเซอร์ไพรส์ที่ สนามบินน้ำ นะครับก็คือที่สำนักงานปปช.นะครับ ก็ต้องดูว่า เขาจะเปิดได้แค่ไหนนะครับจะเปิดได้แค่ไหน แล้วจะมีผลอะไรตามมาหรือไม่นะครับ ซึ่ง ก็เห็นใจนะครับ คุณอนันตชัยเนี่ยนะหรือพี่อนันตชัยผมเนี่ยนักมวยกระดูกเหล็กเนี่ยนะครับ ถูกบิ๊กโจ๊กนะครับ นะ พูด ต่อสื่อมวลชนว่า ไม่ได้จ้าง พี่อนันตชัยมาเป็นทนายความ แม้กระทั่งลูกน้องของบิ๊กโจ๊ก นะครับอย่างพี่หนึ่งอย่างพี่นำเกียรติ ก็บอกว่า ไม่ได้จ้าง พี่อนันตชัยมาเป็นทนายความเพราะมีทนายความอยู่แล้วนะครับ ผมก็เรียนให้ทราบครับว่าจริงๆแล้วพี่โจ๊กเนี่ยเขาก็ ขึ้นศาลกับผมมานะครับ หลายปีนะมีการฟ้องร้องกันมาหลายปี พี่โจ๊กเขามีทนายความที่เก่งอยู่แล้วครับนะอยู่ตรงข้ามกับศาลอาญารัชดาซึ่งทนายความท่านนี้ นะครับไม่ออกสื่อเป็นคนที่สุขุมแล้วก็ ทำงานละเอียดเรียบร้อยนะ ก็ มีฝีมือนะครับพอสมควร ที่ จับต้องได้ว่าเป็นคนที่เก่งนะครับ ระดับก็ใช้ได้เลยถ้าเป็น A ก็ A ระดับ A ไม่ใช่ระดับ B ระดับ A นะ เพราะว่าเคยปะมือกันมาแล้ว รู้ เชิงรู้ทางกันอยู่ นะมาหลายปีนะครับ สิ่งหนึ่งก็ตามนะครับนะ ก็หวังว่าพรุ่งนี้ ถ้ามีการได้ประโยชน์จากการเปิดโปงของ นักมวยกระดูกเหล็กอย่างพี่อนันตชัยก็ถือว่าพี่น้องประชาชนเป็นผู้ได้ประโยชน์แล้วกัน นะครับก็สนับสนุนให้เปิด นะครับเต็มที่นะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ที่ ทำผิดกฎหมาย ต้องมีการเปิดให้พี่น้องประชาชนเห็นแล้วก็ต้องบังคับใช้กฎหมายทันทีในการร้องปปช.นะ อย่าไปปกปิดแล้วก็เก็บเงียบช่วยเหลือกัน เพราะว่า งานนี้เนี่ยนะครับพี่อนันตชัยเสียมวย นะครับไปดูรายการช่องวันได้นะครับนะที่ผมออกรายการช่องวันเนี่ยว่า วันที่5นะครับ พี่อนันตชัยเนี่ย นะ จะเป็นบิ๊กเซอร์ไพรส์ก็คือ น่าจะถอนตัวจากการเป็นทนายความของบิ๊กโจ๊ก ซึ่ง ไม่ได้ผิดคาดตามที่ผมได้มีการออกรายการช่องวันนะเมื่อ 2 วันที่ผ่านมา สิ่งต่างเหล่านี้นะครับนะ ผมก็ รู้จักกับ นักมวยกระดูกเหล็กพี่อนันต์ชัยเป็นอย่างดี มาหลายปีมากกว่า5 ปีด้วยซ้ำไป นะ ก็รู้ฝีไม้ลายมือรู้ชั้นเชิงรู้เทคนิคต่างๆในการออกสื่ออะไรรู้อยู่แล้ว นะอย่างที่ผมบอกว่าบางที คุยมากไป ลูกความก็กลัว เพราะว่าอย่างน้อยสุดพอพูดไปว่า จะเปิดบิ๊กเซอร์ไพรส์นู่นนี่นั่น คุณอาจจะยังไม่รู้ว่า เขาไปตกลงกันกับผู้ใหญ่แบบไหน นะครับ ดังนั้นเนี่ย พอคุณพูดอย่างนี้คุณจะมาเป็นทนายความให้กับทีมงานบิ๊กโจ๊กเนี่ยนะ เขาก็ผวา เพราะปกติทนายของเขาเนี่ยจะไม่ออกสื่อเลยจะเก็บตัวเงียบนะครับ ดังนั้น พรุ่งนี้ก็รอดูแล้วกัน 10 โมงนะ10 โมงของพี่อนันต์ชัยไปเปิดโปงที่ปปช.แต่ 10 โมงสำหรับผมพรุ่งนี้ฟังคำพิพากษาในคดีที่ทนายตั้มฟ้องผมที่ศาลอาญารัชดานะครับเวลา 10 นาฬิกาเช่นเดียวกัน ก็มาลุ้นเอานะครับนะว่าศาลจะมีคำพิพากษาอย่างไร ในคดีหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานะครับ นะ พี่น้องประชาชนครับ วันนี้ ต้องพูดถึงเรื่องของเหตุการณ์ เด็กอายุ 14 ปีที่มีการยิงที่สยามพารากอน ผมเคยเตือน นะครับตำรวจ หลายครั้งแล้วว่า ในการนำเสนอข่าว คดีที่เกี่ยวกับเด็กแล้วก็เป็นตัวอย่างไม่ดี ในเรื่องของการ นะครับกระทำที่เหตุอุกฉกรรจ์อย่างร้ายแรง มีการยิงประชาชนผู้บริสุทธิ์ ไม่ควรจะนำเด็กนะครับเปิดหน้าออกสื่อนะแต่ก็ยังมีตำรวจบางนาย ก็ยังทำเรียลิตี้โชว์เหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนพฤติการเลยนะครับคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เท่ๆนะ ผมเรียนให้ทราบว่า พฤติกรรมแบบนี้มันเป็นการลอกเลียนแบบได้ในต่างประเทศเขาถือ สากลเลยว่าห้ามนำภาพเด็กที่ก่อเหตุออกมาเผยแพร่ นะครับ การบอกว่า นะเอ็งรอดแล้วเอ็งรอดแล้ว นะของตำรวจนายหนึ่ง นะครับ มันได้รับผลกระทบทางด้านจิตใจต่อผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บ ที่ผมนะครับ ก็ต้องขอไว้อะไรณที่นี่นะครับว่า บางครั้ง คุณต้องเห็นใจผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตและประชาชนที่ต้องหนีตายมากกว่าที่จะมาดูว่า เอ็งรอดแล้วเอ็งรอดแล้วสำหรับเด็กนะครับมันไม่ใช่ ที่พูด นะ ถูกต้อง ตามความเหมาะสมแต่อย่างใด สิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นบทเรียนราคาแพงที่ประเมินค่าไม่ได้แล้วก็ นะครับเป็นสิ่งที่ อาจจะมีการลอกเลียนแบบได้ดังนั้นภาพต่างๆ ไม่ควรที่จะออกมาเผยแพร่ต่อ สาธารณชน นะครับ พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ภายใน1 สัปดาห์ กองบัญชาการตำรวจนครบาล มีการจับบ่อนการพนันโดยกรมการปกครอง โดยรณรงค์ทิพย์สิริ มือจับบ่อน ทั่วประเทศ ของกรมการปกครอง ขนาดมีผบ.ตร.คนใหม่ พลตำรวจเอก นะครับต่อศักดิ์สุวิมล มารับตำแหน่งเมื่อวันที่1 ตุลาคม 2566 กองบัญชาการตำรวจนครบาล โดยเฉพาะผู้ที่ต้องรับผิดชอบคือผู้บังคับการสืบสวนนครบาล นะครับ ได้เปิด ให้มีการเปิดบ่อนในพื้นที่ นะครับถึง2บ่อน โดยถูกจับภายในระยะเวลาเพียงแค่ไม่ถึง7 วัน หน้าเสือของตำรวจนครบาลในการเก็บตังค่าบ่อนการพนันนะครับ ก็คือนายตีนครบาลเป็นอดีตตำรวจนครบาลเป็นคนที่เก็บเงินบ่อนการพนันทุกบ่อนในเขตนครบาล ใครจะเปิดบ่อนได้ต้องผ่านนายตีนะครับเขาเรียกตีนครบาลเป็นอดีตตำรวจนครบาลเป็นหน้าเสือใหญ่ของตำรวจนครบาล ผมก็อยากถามบิ๊กเจ้าทิติแสงสว่างว่า เหตุใดทำไมถึงกล้าปล่อยให้มีการเปิดบ่อนการพนันและโดย กรมการปกครองจับได้มากกว่า50คนขึ้นไปถึง2บ่อนในระยะเวลาไม่ถึง7วัน นะครับนะ ล่าสุดบ่อนดินแดง นะ ในขณะคืนที่มีการยิงกันที่สยามพารากอนแต่บ่อนดินแดงถูกกรมการปกครองจับ พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ขนาดมีผบ.ตร.คนใหม่เข้ามาแล้วซึ่งมีนโยบายในการไม่ให้เปิดบ่อนการพนันทั่วทุกภูมิภาค แต่นครบาล กับ ไม่เกรงใจผบ.ตร.คนใหม่ โดยเฉพาะนะครับผู้บัญชาการศูนย์สืบนครบาล ที่คุยโน้คุยโม้นักหนาว่า นะครับในพื้นที่ต้องไม่มีบ่อนหรือที่ติแสงสว่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็โม้ว่าถ้าผมนั่งอยู่ต้องไม่มีบ่อนเหมือนภาค2และเหตุใด ภายใน1 สัปดาห์ถูกจับถึง2บ่อนแล้วครับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ นอกจากนี้ยังมีการย้ายห้าเสือดินแดงเป็นแบบระบบปาหีโดยมีการตั้งกรรมการสอบพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศครับ ประธานกรรมการคือพันตำรวจเอกเดชาพรหมสุวรรณรองผู้บังคับการตำรวจนครบาล1พันตำรวจเอกบุญโชติเลี้ยงบำรุง <coughs> เป็นรองประธานกรรมการผู้กำกับ การสอบสวนกลุ่มงานสอบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาล1พันตำรวจตรีสรยุทธ์ตีพันธ์เป็นกรรมการเป็นสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลดินแดง ร้อยตำรวจเอกสัทธาธรรมสุวรรณเป็นกรรมการรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลดินแดง ร้อยตำรวจเอกดิลกอินุรักษ์เป็นกรรมการเลขานุการเป็นรองสารวัตรสอบสวนของห้วยขวาง พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศการย้าย5เสือสน.ดินแดง มันแค่ปาหีเพราะว่าดูกรรมการที่ตั้งมานะครับเป็นเพียงมีตำรวจสน.ดินแดงเป็นกรรมการด้วยอีก2คนแถมยังมีรองผู้การนครบาล1ซึ่งระบบบอลนะครับต้องมีการส่งสวยนะครับไม่ว่าจะเป็นกองบังคับการนะครับสถานีตำรวจนะผู้กำกับต้องเก็บเงิน นะ ชุดสืบสวนต้องเก็บเงินส่งมาหัวยังกองบังคับการตำรวจนครบาลนะแล้วก็ส่งไปที่ส่วนกลางนะครับก็คือนะ กองบัญชาการตำรวจนครบาล พี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศการตั้งกรรมการสอบก็เห็นอยู่แล้วว่าเอาพวกตัวเองมาตั้งกันเองแล้วประชาชนคอยดูครับว่า5วัน7วันก็กลับเหมือนเดิมนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้มันคือวัฒนธรรมในการทำแบบนี้กันมาอย่างยาวนานมากกว่า3ปีที่ผ่านมาทุกผบ.ตร.ทุกผู้บัญชาการตำรวจนครบาลจะทำปาหีปะหน้าแบบนี้ทั้งนั้นในการโยกย้ายนะครับผู้กำกับโรงพักที่ถูกจับบ่อนการพนันโดยเฉพาะ5เสือโรงพัก แล้วแต่ว่าบางวันเหลือ4เสือบางวันเหลือ3ตัวนะครับจากเสือ11ตัวกลายมาเหลือเสือ5ตัวบ้าง4ตัวบ้าง3ตัวบ้างขึ้นอยู่กับว่าเด็กของใคร ถ้าบางทีนะครับผู้กำกับเป็นเด็กของตัวเองซึ่งเป็นเด็กโปรดของผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็จะเหลือแค่4เสือ ถ้ามีนะครับเด็กอีกคนหนึ่งโปรดอีกก็เหลือ3เสือนะครับดังนั้นสิ่งที่ผมพูดก็คือว่า ช่างกล้าหาญเหลือเกินสำหรับกองบัญชาการตำรวจนครบาลในการปล่อยให้มีการเปิดบ่อนนะครับ <coughs> ถึง2บ่อนถูกกรมการปกครองจับถือว่าเป็นการฉีกหน้านะครับของกรมการปกครองในการฉีกหน้านะ ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบิ๊กเจ้าอย่างแสนสาหัส เรียกว่าเหยียดหยามเลยก็ได้นะครับปล่อยให้มีการเปิดบ่อนการพนันท้าทายผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่ถึง2บ่อนในเวลาเดียวกันนะครับ บ่อนห่างสน.แค่500 เมตรแต่สน.บอกผมไม่รู้ผมไม่รู้นะแต่ตำรวจเวลารับตังค์กูรู้นะแต่ประชาชนรู้หมดแต่ผู้กำกับโรงพักสน.ดินแดงไม่รู้ว่ามีบ่อนอยู่5โลห่างกัน500 เมตรนะครับใครเป็นเจ้าของบ่อนผมยังรู้เลยนะครับนะอันเนี้ย นี่คือปัญหาของประเทศไทยที่ มีการเปิดบ่อนการพนันที่ ใกล้โรงพัก โดยไม่เกรงกลัวต่อกฎหมาย อย่างมากก็แค่ย้ายเพราะอะไรเพราะตั๋วเด็กในนครบาล จะมีตั๋วของใครต่อของใคร พี่น้องประชาชนรู้ไหมครับว่า <coughs> กองบัญชาการตำรวจนครบาลดส.จะเป็นหน่วยชุดเฉพาะกิจในการที่นะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในอดีตที่ผ่านมาเอามาใช้งานในการจับกุม นะครับบ่อนที่ไม่มีการจ่ายสวยนะอันนี้พูดให้ฟังนะพี่น้องประชาชนจะได้รู้ข้อเท็จจริงสักทีนครบาลเขาจะใช้ชุดดส.หรือเขาเรียกว่าเด็กและสตรีเป็นผู้จับกุมบ่อนที่ไม่มีการจ่ายสวยหรือบ่อนที่ทำผิดกฎหมายหรือบ่อนที่มีใบสั่งมานะครับนะบางทีเจ้าของบ่อนจ้างตำรวจจับเจ้าของบ่อนอีกแห่งหนึ่งเพื่อต้องการแย่งชิงลูกค้าก็ต้องใช้ดส.พี่น้องประชาชนครับดังนั้นเนี่ยในนครบาลนะถูกจับ2บ่อนในเวลาเดียวกันบังเอิญว่ามีข่าวบิ๊กโจ๊กนะครับแล้วก็มีข่าวของเด็กที่ยิงกัน ทำให้ตำรวจนครบาลห้าวหาญมากเนื่องจากว่าบ่อนในพื้นที่ของภาค1ภาค2ภาค3ภาค4ภาค5ภาค6ภาค7ภาค8ภาค9เขาปิดกันทั่วประเทศแต่นครบาลซึ่งเป็นอยู่ในใจกลางเมืองของประเทศไทยนายกเศรษฐาแล้วจะปราบมาเฟียได้อย่างไร นะครับพรรคภูมิใจไทยจะปราบมาเฟียได้อย่างไรในเมื่อคุณยัง ทิติแสงสว่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลแล้วก็ผู้บังคับการศูนย์สืบนครบาล ยังมีให้มีการเปิดบ่อนการพนันโดยการกรมการปกครองฉีกหน้าภายใน1สัปดาห์ถึง2บ่อนในเวลาเดียวกัน <coughs> เห็นไหมครับพี่น้องประชาชนครับ ประเทศไทย นะตำรวจ <coughs> ต้องมาหากินโดยการเปิดบ่อน เพราะว่าไม่มีงบประมาณ นะผู้ใหญ่ นะครับในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะไม่มีงบประมาณลงมา ผู้กำกับอยากหาเงินก็ช่วงนี้เป็นช่วงแต่งตั้งโยกย้ายนะครับนะตั้งแต่รองผบ.ตร.ลงมาจนถึงผู้บังคับการจังหวัดดังนั้นเนี่ยก็กำลังอยู่ในช่วงของการวิ่งหาเงินก็ให้มีการเปิดบ่อนไฟเขียวได้ในนครบาลถึง2บ่อนนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้นะ ก็อยากจะเรียนพี่น้องประชาชนและพี่น้องข้าราชการตำรวจทั่วประเทศว่า ไม่มีทางแก้ได้ถ้าหากตราบใดก็ตามถ้ายังมีเด็กนายกถ้ายังมีเด็กของผู้บัญชาการคนนั้นคนนี้ประเทศไทยก็จะมีตั๋วฝากก็จะมีนะครับการวิ่งเต้นนะแล้วก็ เปิดบ่อนยังไม่กลัวเลยผบ.ตร.คนใหม่มารู้อยู่แล้วว่าเป็นคนที่ระเบียบจัดแล้วก็เอาจริงเอาจังแต่กูไม่กลัวเพราะว่า กูอยู่ในนครบาลกูจะเปิดบ่อนนะของดินแดงก็เปิดได้ของใครก็เปิดได้ โดยตีนะโดยคนชื่อตีที่เป็นอดีตตำรวจเป็นหน้าเสือในการเก็บเงินเจ้าของบ่อนการพนันในนครบาลทุกแห่งทั่วนครบาลทั้ง 88 สน.พี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่าหน้าเสือชื่อตีใครไม่รู้จักบ้างในนครบาลนะเป็นอดีตตำรวจนะครับนะ อยากดูรูปผมมีรูปให้ดูนะครับนะ เอาไว้อยากดูเมื่อไหร่บอกเดี๋ยวจะให้ดูรูปนะว่านี่คือหน้าเสือของกองบัญชาการตำรวจนครบาลในการเก็บ สิ่งของผิดกฎหมายทุกชนิดในนครบาลนะครับนะไม่ว่าจะเป็นสถานบันเทิงไม่ว่าจะเป็นบ่อนการพนันไม่ว่าจะเป็นนะครับร้านคาราโอเกะหรือสิ่งผิดกฎหมายของเถื่อนของหนีภาษีทุกชนิดต้องผ่านตีคนเดียวนะครับพี่น้องประชาชนครับนะ